สวัสดีค่ะ มาพบกับฝึกกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ มีของมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือปากกาค่ะ แต่ไม่ใช่ปากกาธรรมดานะคะ เป็นปากกาล่องหนค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเราเขียนลงไปเราจะมองไม่เห็นเลยนะคะเราต้องส่องไฟไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขามีอันเล็กกับอันใหญ่มาให้ด้วยนะคะ ก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นๆนะคะ เราจะมาแกะดูกันเลย ข้างหลังก็จะเป็นวิธีใช้ค่ะ แกะกันเลย ออกแล้ว โอ้ข้างในก็จะมีปากกาสองแท่งนะคะ เอ้ยสองด้ามค่ะ โอ้ กระดาษหลายๆสีเลยค่ะ เป็นเล่มเลยอะ เอาไว้เขียนได้นะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ห่วงค่ะ ห่วง มีไว้ทำไม <laughs> ไม่เข้าใจ เอาติดอันนี้ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงฝาของปากกาด้านใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไฟฉายค่ะ ตอนนี้มืดๆเลยนะคะ ปิดไฟมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่าเรื่องผีกันค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ เป็นไฟฉายค่ะ เราปิดไฟนะคะเพื่อให้เห็นเลยนะคะนี่ <laughs> เราจะมาทดสอบปากกากันเลยค่ะ เขียนยากนะคะเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ ว้าว เห็นชัดเจนเลยค่ะ นี่ค่ะ เขียนกันอีกดีกว่าค่ะ สนุกค่ะ นี่นะคะ สมมติว่าเราอยากเขียนให้สวยๆนะคะ หรือเขียนให้ใครนะคะ แล้วเรากลัวมันมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็เขียนนะคะ เขียนอะไรดีเอ่ยวาดรูปดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเห็นขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าปิดไฟแล้วเราจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ใครที่ชอบความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ เขียนเลยค่ะ แล้วก็ส่องไฟดู สนุกเหมือนกันนะคะ สนุกกันคนละแบบค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เต็มกระดาษเลยแล้วค่ะ ดูสิคะ <laughs> เต็มกระดาษเลยค่ะ เรามาลองเขียนของเขาบ้างดีกว่าค่ะ กระดาษที่เขาให้มาค่ะ เราจะมาลองส่องไฟกันดูนะคะ แต่ของเขาเป็นกระดาษสีน่าจะเห็นชัดนะคะลองมาดูกันเลย ว้าว ชัดกว่าอันนั้นอีกค่ะ ดูสิคะ นี่เป็นสีฟ้านะคะ ส่องออกมาเป็นสีชมพูเลยค่ะ พิงค์เฟิร์น <laughs> นี่ค่ะกระดาษของเขาเป็นสีฟ้านะคะ แต่ในกล้องมันก็ออกสีฟ้านะคะ แต่ว่าความจริงๆนะคะ มันส่องออกมาแล้วเป็นสีชมพูเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ของจริงนี่สวยมากเลยนะ สวยกว่าในกล้องอีกค่ะ เลยอะ <laughs> นี่นะคะขอลาไปก่อนค่ะกับการล่องหนค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปลองหาซื้อเล่นดูกันดูนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์และขับเฟิร์นให้เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆของเฟิร์นด้วยค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ